SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง ยายสมสิพามาเบิ่งนี่144.7เป็นอย่างไฟมันจังซ้ำนี้พี่น้อง ต่ออนุกรม4แผงพี่น้องตอนนี้ ต่อ6แผงไฟเกิน เครื่องไม่ทำงานมัน เดินตัดเนาะ เกินเนาะกล้องควบคุมนี่มันก็ตัดไฟพี่น้องน้ำก็บ่ขึ้นบ่ไหลอันนี้ไฟเกิน บ่แม่นได้มันสิแห้ง แดดช่วงนี้เนาะบ่คือช่วงหน้าฝนพี่น้อง ก็เลยใช้อนุกรม4แผงก่อนถอด2แผงนะ เพื่อนเพิ่นถอดออกเลยพี่น้องถอดออก2แผงไฟเกินนะ ถ้าอนุกรม3ขนาด3นี่ก็น้ำบ่ขึ้นพี่น้อง เฮ็ดหลายรอบเลยบ่ขึ้นน้ำนะ ก็เลยสิรอได้งบจังสิซื้อเพิ่มอีก2แผ่นพี่น้อง2แผงนะ ก็เป็นอนุกรม4ขนาด4นี่ บาลานซ์กันพี่น้องได้อยู่ ขึ้นอยู่ ลงแท่งพี่น้อง น้ำก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ควบกับ2แผงนี่ลงแท่ง4แท่ง แท่งละ5ท่อนพี่น้อง4แท่งก็20ท่อปูน100ท่อซีเมนต์ ตอนแรกก็คิดว่าสิได้บ่แล้วบ่ได้ แดดช่วงนี้เนาะมัน ฮ้อนแห้งกว่ายามฝนไฟเกิน ไผมีปัญหากะ เบิ่งจุดนี้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าว่าแต่น้ำแห้งนะ น้ำมันบ่แห้ง มีปัญหาบางคน8แผงพี่น้องต่ออนุกรมเบิดแห้งแห้งหลาย ไฟเกินหลาย อันตรายอยู่ดีแต่มีตัวกล้องควบคุมเนาะตัดไฟไว้ ดีตัวหัวเมื่อก่อนพี่น้องประสบการณ์สอนชีวิต เข้าน้ำมะพร้าวพี่น้อง อยู่ในดงหญ้า เทเฮือนเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว หญ้าขึ้นคือเก่า ยังบ่ได้สะสางเห็นบ่ดอกหญ้าสวยๆ บ่อใหญ่ใช้แค่สี่แผงพี่น้องเห็นบ่น้ำก็เลยบ่แห้งปานใด ถ้าต่ออนุกรมสามขนานสามผัดน้ำผัดบ่ขึ้นพี่น้อง เมื่อยแต่ต่อเนาะ ที่ว่าได้ตอนนั้นฮะ อนุกรมหกแผงเนาะ อนุกรมหกแผง มันแดดหน้าฝนหน้านะมันได้อยู่พี่น้อง ความร้อนมันบ่คือกับตอนนี้ ตอนนี้มันฮ้อน ฮ้อนแหมฮ้อนแฮง ไฟเกินพี่น้อง กล่องควบคุมมันก็เลยตัด น้ำบ่ไหลเลยนี่ ดีแต่หูเมื่อเร็วพี่น้อง ฉันเสือเอ้ย ปั๊มสองแรงยายสมเสือไหม ข้าวน้ำมะพร้าวพี่น้อง นี่ก็เตรียมสิต่อท่อ หาต้นกล้วยพี่น้องนี่ทำเอง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วอีกก่อน รถกำลังไปเกี่ยวมื้อนี้ รอคิวกันยาวพี่น้องเอ้ย โอ้เตรียมไว้ ทำเองพี่น้อง หาเก็บท่อเก่ามานำ ชั้นกล้วยสิเหี่ยวแล้ว มันแห้งหลายแล้ว ดินแห้งเร็วเนาะยามนี่พี่น้อง ต่อจากนี้เลยพี่น้องนี่ เอาข้อต่อมาใส่ กาวติด ต่อไปเรื่อยๆ ทำเอง ทำไปเรื่อยๆพี่น้อง โครงนี่ก็เฮ็ดเองพี่น้อง ไทเฮือนเพิ่นเชื่อมนะ เชื่อมทำเอง สองอันเลย บ่อใหญ่พร้อมแผง ใส่บ่อใหญ่หกแผง อันนี้สองแผง ยังใส่ลักอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เทปูน ไม่มีงบ <laughs> เชื่อมทำเอง ระบบน้ำในสวน เดินท่อทำเองเบิดพี่น้อง ใช้สว่านอันไร้สายนะ สว่านไร้สาย เจาะท่อเอง น้ำไหลสะดวกช่วงบ่ายๆพี่น้อง ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ SKM เกษตรแฟมิลี่เนี่ยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ